นี่อันนี้บอก นี่เป็นถุงขายส่งใช่ไหม
อันนี้กระเทียมโทน
ที่นี่มีกระเทียมหลายชนิดนะคะ
ใช่แล้วครับ
อันนี้กระเทียมโทนจ้ะขายยกกระสอบ
มีกระเทียมอะไรบ้างคะ
นั่งเลือกกระเทียมปิงปองปิงปองหัว
ปิงปองหัว
แล้วก็มีกระเทียมหัวโต
ปิงปองหัว
หัวโต
กระเทียมหัวโต
แล้วปิงปองแกะ
ปิงปองแกะอ๋อเป็นปิงปองหัวกับปิงปองแกะ อันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ตัดหอม
ตัดหอมไหนลองดิ
ลองตัดเลย
ตัดยังไง
แต่งให้มันสวย
อุ้ยเนี่ย ได้ไหม
ได้
ตัดแล้วต้องโยนใส่นี่อ๋อไม่ใช่โยนใส่นู่น
เดี๋ยวนี้ ของดีๆ
อันนี้ตัดหัวออกทำไมคะ
ตัดให้มันสวยครับ
ตัด
ตอน
ขี้เหร่
กับไม่ตัดราคาแตกต่างกันมาก
แรกมัน แตกต่างกันถ้าไม่ตัด70
เหรอ
บาทถ้าตัดแล้ว80
อ๋อเอาอันนี้ออกน้ำหนักมันก็หายไงอันนี้ใช้ได้ไหม
ใช่ ไม่ได้
เออ พอแล้ว
ถ้าเราไม่ตัดเราไม่สวย
อ๋อเราไม่สวยเราต้องตัดเกียร์
ใช่อย่างเงี้ยไม่ได้มันเน่า
เราตัดหัวเราทิ้งไปเลยเราได้สวย
แบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
เน่า
เน่า
เนี่ยเน่า
อ๋อเน่า
อันนี้ก็เน่านะคะ
ไปต่อร้านอื่น
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ10อุ้ยอันนี้โล17
ลูกใหญ่มาก
ถูกมาก
ตามไซส์ครับ
อ๋อเขาแบ่งเป็นไซส์อันนี้รับมาจากไหนจ๊ะ
โคราชนะพี่
โคราชนี่โอ้เอามาจากโคราชอ๋อทั่วประเทศเลยถึงว่าฟักทองมีหลายราคามากเลยอันนี้อ๋อมันเป็นแบบลูกเล็กลูกกลาง
ใช่
เป็นไซส์
ใหญ่อ๋อเป็นไซส์แล้วอย่างนี้เลยจ๊ะ
อันนี้จะเป็นไซส์4โลค่ะ4 โลอันนี้จะเป็นไซส์5โล
อ๋อ 4 โล
5
5โลกว่า 6โล
5 โล
อันนี้จะเป็นเบอร์จัมโบ้ค่ะ7 8 9 โล
อ๋อ
อันนี้2ลูก10โลเบอร์สวย เบอร์รอง3ลูก10โลแล้วก็เป็นเบอร์รอง
อืมโอ้โห
ราคาก็จะเป็นราคาส่งตั้งแต่ลูกแรก
อ๋อร้านนี้ราคาส่งตั้งแต่ลูกแรกเลยนะคะ
ถ้าสนใจ ชื่อร้านพี่อะไรนะคะ
ร้านเล็กน้องนันค่ะ
ร้านเสี่ยเล็กน้องนันนะคะฟักทองทั่วประเทศเลยนะคะอยู่ที่นี่ให้ทุกคนมาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลย กระเทียมไทยนะคะแกะเป็นกีบให้แล้วพร้อมปั่นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายหอมกระเทียมทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีหอมมีกระเทียมน้ำมันพริก เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายอย่างเลยค่ะ นี่ มีทั้งแบบแกะ แบบมัดนะคะ นี่
อยากได้แบบไหนสั่งพ่อค้าได้เลย
ใช
ถ้าต้องการแบบไห่น
สั่งได้เลย อุ้ยอันนี้มัดสวยมากเลย
ที่นี่มียันหาเลยนะคะ ถ้าต้องการ
ใช่ใคร สาวกหมูกระทะซื้อไปติดบ้านได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นถ่านธรรมดา ส่วนอันนี้ จะเป็นถ่านไร้ควันนะคะ สายปิ้งย่างย่างกุ้งย่างหมึกย่างอะไรใช้ได้เลยอันนี้ไร้ควันแน่นอน
อันนี้เป็น
อันนี้อะไร
ไม้จุดไฟปะดังไฟ
เอ้ย อันนี้ราคาเริ่มต้นที่35บาทเลยนะคะ
อันนี้ลูกเล็ก
ใช่ลูกเล็กลูกนี้35
อันนี้น่าจะกลาง
แล้วก็เบอร์นี้40บาทอันนี้40บาทอุ้ยหนัก อันนี้เท่าไหร่65โอ้ยอันนี้ก็หนักลูกใหญ่มาก
อันนี้ใหญ่สุดโลละ70 นะคะ
70บาท
ใหญ่มาก
โอ้ลูกใครอยากกินแตงโมเชิญเลยค่ะอยู่
มีสับปะรด
เยื้องๆกับอเมซอนตลาดใหม่เลยนะคะร้านนี้
ด้วย มีสับปะรดด้วย
มาดูกันได้ ร้านนี้ขายหลายอย่างค่ะมีแตงโม
อันนี้สับปะรดโลเท่าไหร่คะ
สับปะรด กล้วยแต่ว่าตอนนี้สินค้าก็หมดเกือบหมดแล้วค่ะเอาเหลือให้เราชมแค่นี้ ต้องมาตอนเช้านะคะทุกคนตลาดใหม่ต้องมาช่วง ตี 2ตี 3จนถึงประมาณ10 โมงเช้าค่ะจะให้ทุกคนจะได้เห็นของแบบเยอะๆเลยแต่ว่าตอนนี้มันก็ จะบ่าย 3แล้วมันก็เลยแบบ ล่อยหลอกันไปแล้วว่าง ไปค่ะไปชมทางอื่นกัน
อันนี้ไข่สดจากฟาร์มนะคะ มีขายแบบปีกแล้วก็ส่ง
ใช่
ถ้าเบอร์0 135
นี่ค่ะใครงบน้อยนะคะ25 บาทค่ะ5 ลูก25 บาทน่ารักงบน้อยซื้อได้ร้านนี้ อันนี้ไข่
แต่ใหญ่อยู่นะ เบอร์0คือใหญ่สุด
เป็ด5 ลูก30 บาท
อันไหนคะ อ๋อ มีจัมโบ้ด้วยนะคะ
จะมีตั้งแต่
แต่ว่าจัมโบ้หมด
มีตั้งแต่เบอร์0 1 2 3 4ซูมไปที่ราคาเลยค่ะมีราคาแจ้งตลอดนะคะ ร้านนี้แจ้งราคา
นี่มีไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
น่ารัก พอแล้วพอแล้ว ว้าวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู ร้านหมูสดชื่นนะคะ นี่ดูสิทุกคน อันนี้อะไรคะ
คอหมูค่ะ
เศษคอหมูเขาเอาไปทำอะไรคะ
ย่างได้ทอดได้ผัดได้
ย่างได้ทอดได้ผัดได้ค่ะอันนี้
นั่นเป็นกระดูกเล้งติดเนื้อค่ะ
กระดูกเล้งติดเนื้อโอ้โหสายเล้งแซ่บนะคะมาซื้อได้เลย
อันนี้โลละเท่าไหร่คะ
รับรอง โลละ 100 บาท
100
สายเล้งแซ่บต้องมานี่
อันนั้นก็เล้งแซ่บค่ะ
อันนี้ก็เล้งแซ่บค่ะอันนี้อันใหญ่ ใครชอบกระดูกเยอะๆมาเลย
ใส่ ย่าง
ปิ้งย่างชาบู
ไส้ หมูกระทะ
หมูกระทะมาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะมีบริการหั่นให้ด้วย
ครบ
ร้านนี้หั่นให้แบบ พร้อมทานค่ะ เลิศที่สุด อยู่กันที่ร้านกุ้งเจเปิลนะคะมีกุ้งมีหมึก มีทุกอย่างให้เราปิ้งย่างหลังจากที่เมื่อกี้เราได้หมูมาแล้วเราก็มาดูที่กุ้งหมึกอาหารทะเลต่อเลยนะคะร้านนี้มี
ปู
ปูม้า กุ้งแม่น้ำกุ้งแชบ๊วยกุ้งขาวมีทุกอย่างเลย ให้เลือกสามารถ
จะมีน้ำจิ้มขายให้ด้วยพร้อมสำหรับคนที่ไม่อยากไปทำเอง
ใช่ น้ำจิ้มเจเปิลทำเอง
พอละ
จ้าซอยนี้ก็จะเป็นซอยอุโมงค์นะคะที่จะมีขายของแห้งปลาสลิดหรือว่าเป็นขนมเป็นของฝากเนี้ยค่ะปลาหมึกแห้งของฝากใครที่กลับบ้านช่วงสงกรานต์หรือว่าปีใหม่นะคะส่วนใหญ่
ช่วงเทศกาล
ก็จะมาซื้อของที่นี่กันซะส่วนใหญ่ ก็มันจะมีทั้งปลาหมึกแห้งขนม
ปลากรอบปลาหวาน
ปลากรอบปลาหวานอย่างเงี้ยค่ะแบบไปซื้อไปฝากกัน
เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ร้านปลาสลิดเจ้าดังเลยนะคะเจ๊นัทปลาสลิดค่ะเจ้าดังจาก8
อันนี้
ริ้วเลย มีหลายไซส์เลยนะคะหลายราคา
หลายราคา พอแล้วต้องพูดเยอะ
มีปลาดุกด้วย ปลาดุกแห้งปลาทูเก่ง ปลาทูเค็มจ้า มีอันนี้ปลาทูหอม ตัวละ10 บาท ปลาทูหอมอร่อยมาก
อันนี้ปลาหวานใครมีลูกก็เอาไปทอดให้ลูกกิน
ใช่ ปลาหมึกแห้งกุ้งแห้ง มีหมดเลยจ้าอันนี้ปลาต้มโค้ง ปลาต้มโค้งค่ะใครอยากทำต้มโค้งนี่ร้านนี้ มียันฟิชโชทาโร่
ของฝาก
ของฝากจ้ะ
นี่
ใครจะกลับบ้าน
แบบนี้หรือว่า แคบหมู
ใครจะกลับบ้านก็มาซื้อได้นะจ๊ะของฝากร้านนี้ เลิศเลิศ